ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันยาเวชศาสตร์ ประธานเครือข่าย OTOP จังหวัดพะเยานะคะ มีความยินดี ที่จะขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาว OTOP มาร่วมงาน ดอกไม้บานริมกว๊านพะเยา แล้วก็งาน OTOP Mobile ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาจนถึงวันที่ ห้า มกรานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนชาว OTOP ในจังหวัดพะเยาให้มาร่วมจำหน่ายสินค้า OTOP ซึ่งของดีเมืองพะเยามีมากมายนะคะ แล้วก็ และสินค้า OTOP ของต่างจังหวัดด้วยค่ะ ซึ่งในงานในครั้งนี้เป็นงานที่ เอ่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาด้วย แล้วก็สินค้า OTOP ของจังหวัดพะเยาด้วย ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะให้มาร่วมงาน แล้วก็งานนี้ก็ขอเชิญชวนชาว OTOP เครือข่าย OTOP ทั้ง ในจังหวัดและต่างจังหวัดนะคะ ส่วนสำหรับ ค่าใช้จ่ายในการจองบูธ การจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้นะคะ ภายใน OTOP ภายในจังหวัดจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายของ ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะมีประมาณอยู่ สามพันหกร้อย บาทต่อบูธนะคะ ก็ขอขออยากจะเชิญชวนเนาะทุกๆท่านนะคะมาร่วมการจำหน่ายสินค้า OTOP งาน ดอกไม้บานที่กว๊านพะเยานะคะ เมืองพะเยาเป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองที่อบอุ่น แล้วก็เป็นเมืองที่ มีความสุขนะคะ อยากจะฝากนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมมาเที่ยว มาแอวนะคะ แวะที่กว๊านพะเยานะคะ ของเรามีกว๊านพะเยาของเราสวย ซึ่งมีความสวยและความโดดเด่นของกว๊านพะเยาเราอยู่แล้ว อากาศตอนนี้ก็กำลัง อากาศกำลังจะดีนะคะ มีตอนเช้าเช้าก็จะมีหมอกนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น น่าอยู่น่าดูนะคะ ค่ะสำหรับ สินค้า OTOP ที่จะ มา มาจำหน่ายในครั้งนี้นะคะ ก็ ถ้าใครสนใจก็ขอเชิญนะคะ ติดต่อได้ที่แม่นายนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด นะคะ แล้วก็ติดต่ออีกท่านหนึ่งก็คือพี่ต้อยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ ตั้งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาสนับสนุนสินค้า OTOP แล้วก็มาท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งเป็นเมืองน่าอยู่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
โอเค